นี่รางวัลของเขานะคะ ไปขายปลา นั่งลงก่อน ขอแม่ก่อน ขอก่อน ครับหรือยัง อ่า ขอ ขอ ครับหรือยัง ขอบคุณครับก่อน ครับ ทำยังไง ครับ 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 อ่ะ ยืนขึ้น ยืนขึ้น ขอก่อน ขอก่อน ขอ ขอ นั่งลง นั่งลง นั่งลงครับผม นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน ไม่ไม่ให้กินนั่งลงก่อน ครับ ขอก่อน ขอ ขอ เอาข้างนี้ ข้างนี้ ครับ รางวัลคุณเก่งครับ ขอ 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 ขอแม่ก่อน สวัสดีครับ ตัวนี้ สวัสดีครับ เขาชอบกินขนมปังมากนะคะ เอาข้างนี้ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย ครับก่อน ครับ ขอก่อนครับ ขอก่อน ขอแม่ก่อน ขอ ตรงนี้ เก่งมาก เก่งมากครับ